สวัสดีครับพบกับช่อง aen Fishing Channel เช่นเคยนะครับออพอดีวันนี้ได้มีโอกาสรื้อ ตัวระบบดรัมเบรกนะครับนะของผมนะครับ พอดีว่า ตัวเบรกมือเนี่ยมันดึงแล้วมันไม่ไม่จับนะครับนะ เพราะว่าเวลาลากเรือเนี่ยเวลาถอยหลังลงแรมเนี่ยก็ใช้ตัวเบรกมือช่วยนะครับเวลาออกตัวกลับขึ้นมานะครับนะถ้าเบรกมือมันไม่จับเนี่ยเวลาออกตัวเราก็ต้อง ปล่อยคลัตช์แล้วก็เร่งเลยนะครับลักษณะมันขึ้นคอสะพานนะครับนะแต่ว่ามันหนักกว่าคอสะพานเยอะนะครับเพราะว่าเนื่องจากมันมีโหลดก็คือมีเรือด้วย นะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยมาต้องต้องมาตั้งเบรกมือนะครับนะให้มันจับดีๆนิดนึงนะ นะเดี๋ยวเราไปดูนะครับ ที่ดูอยู่ในคลิปนี้นะครับก็คือว่าถอดออกมาแล้วนะฮะปกติเนี่ยช่วงล่างคันนี้ผมรื้อเองเป็นประจำนะครับนะฮะมันเป็นรถที่ใช้สำหรับลากเรือนะฮะ ก็เลยต้องลุยน้ำลุยขี้โคลนลุยอะไรตามเรื่องตามราวนะครับนะตอนนี้ดูวัดผ้าเบรกดูนะครับว่าผ้าเบรกประมาณเจ็ดมิลนะครับก็โอเคปกติดีอยู่ นะครับก็อยู่ระดับกลางๆนะครับไม่ไม่ถือว่าหนาเต็มแล้วก็ไม่บางจน เหลือ สองสาม มิล นะครับแล้วทีนี้มาดูจานดำนะครับจานดำเบรกนะฮะ ก็จานดำเบรกของผมเนี่ยมันค่อนข้างเป็นรอยนิดนึงนะฮะ เป็นรอยนิดนึงก็ยังพอยังพอสู้ซีรับได้อยู่นะฮะเพราะว่ายังไม่ถึงวาระที่จะเปลี่ยนมันนะครับแต่ดูว่ารู้สึกว่าคราวหน้าน่าจะเปลี่ยนแล้วครับดูดูแล้วทางก็เริ่มบางๆมานิดหน่อยแล้ว นะฮะ ทีนี้เนี่ย เอ่อ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับว่าไอ้ ตั้งแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะฮะดูลักษณะการตั้งนะครับไอตัวเห็นตัวที่เป็นเฟืองเล็กๆนะฮะตัวนั้นเอาไว้ตั้งนะครับไว้ตั้งความห่างนะครับ นะไว้ตั้งความห่างของตัวดัมเบรกที่ จะติดกับจานนะ ถ้าถ้ายิ่งห่างมากก็ไม่ค่อยจับนะครับดึงสุดแล้วก็ยังไม่จับนะ เนื่องจากความห่างของมันเยอะนะนะฮะดูในรูปนะครับก็เขี่ยมาตั้ง นะครับ ตั้งให้มันขยายออกนะครับพูดง่ายๆแต่ถ้าขยายออกมากไปเนี่ยมันจะใส่จานดำกลับเข้าไปไม่ได้นะเพราะเนื่องจากมันหนีบ นะครับแล้วก็อีกอย่างคือถ้าตั้งชิดมากเนี่ย มันจานมันจะจานมันจะสีกับเอ่อ ขออภัยถ้าตั้งชิดมากเนี่ย ตัวดัมเบรกจะสีกับจานนะครับนะ ก็เลยต้องตั้งให้ระยะพอดีนิดนึงพอหมุนฟรีได้นิดหน่อยนะครับนะขอบคุณมากครับสำหรับการรับฟังบทความนี้นะครับยังไงฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ